นายกเทศมนตรีนครอุดรธานีค่ะ ท่านอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณค่ะ
ได้กำหนดการดำเนินงานกิจกรรมกีฬาเพื่อมวลชน Challenge Day ประจำปี 2558 เพื่อรณรงค์ให้เยาวชนและประชาชนทุกเพศทุกวัยและทุกอาชีพ มีความสนใจในการเล่นกีฬาและการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ในวันนี้เราเรียกว่าเป็นวันมหกรรมกีฬาเพื่อมวลชน Challenge Day พร้อมกันทั่วประเทศและทั่วโลก โดยในวันนี้นั้นเป็นวันพุธ เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันพุธที่ 27 พฤษภาคม 2558 เทศบาลนครอุดรธานีจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น และได้รับการสนับสนุนในการแสดง 3 รายการด้วยกัน 1. การแสดงโชว์การออกกำลังกายรูปแบบพระขม้ามันตรา จากชมรมสุขภาพสีสุข 2. การแสดงรูปแบบบาสโลบจากสมาคมอสม.ศรีเมืองอุดร และ 3. การแสดงการออกกำลังกายรูปแบบ Body Combat Zumba จาก Fitness First อุดรธานี ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้เปิดกิจกรรมในโครงการมหกรรมกีฬาเพื่อมวลชน Challenge Day ประจำปี 2558 ของเทศบาลนครอุดรธานี ขอกราบเรียนเชิญครับผม
ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ทางเทศบาลเองได้รับมอบหมายนะครับให้จัดกิจกรรมในสถานที่ราชการของเรานะครับ ซึ่งในทั่วประเทศนะครับก็ส่งเสริมให้กับหน่วยงานราชการนะครับได้ออกมาร่วมกิจกรรม เพราะฉะนั้นทางเทศบาลเองได้รับนโยบายมาเราก็นำสู่การปฏิบัตินะครับ เพื่อให้ครอบคลุมนะครับถึงทุกๆหน่วยงานนะครับทั่วประเทศ แต่อย่างไรก็ตามครับ ทางเทศบาลเองเราส่งเสริมให้เมืองแห่งนี้นะครับเป็น Healthy City หรือเมืองแห่งสุขภาพ เพราะว่าเราส่งเสริมทั้งด้านสถานที่ ซึ่งเรามีสวนสาธารณะนะครับ มีพื้นที่ในชุมชนนะครับ แล้วก็อีกอื่นๆอีกมากมายที่ส่งเสริมในเรื่องของด้านสถานที่ที่เราอยากให้ประชาชนเข้าไปถึงนะครับยังพื้นที่ต่างๆที่เหมาะสมในการออกกำลังกาย ส่งเสริมในนโยบายนะครับของเทศบาลเองซึ่งผ่านทางงบประมาณของฝ่ายสภาในการอนุมัตินะครับโครงการต่างๆ รวมทั้งเรายังมีเครือข่ายที่สำคัญก็คืออสม แกนนำชุมชนนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนะครับ จึงเห็นได้ว่านะครับณบัดนี้คงเป็นที่ประจักษ์ครับว่าอุดรธานีของเราเป็นเมืองสุขภาพอย่างแน่แท้ ซึ่งในอนาคตอันใกล้นี้ก็ยังส่งเสริมในเรื่องของการปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพ รวมถึงนะครับเลนจักรยานที่จะมีครอบคลุมในเขตเมืองของเรา ซึ่งเราเองนั้นก็เป็นหน่วยงานท้องถิ่นที่เริ่มต้นเป็นหน่วยงานแรกๆนะครับในการมีจักรยานสาธารณะ หรือว่าอุดรไบค์แชร์นะครับซึ่งให้ประชาชนได้เข้าถึงได้อย่างแท้จริง สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่เราส่งเสริมสนับสนุน แล้วก็ พยายามที่จะสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็สนับสนุนนะครับให้ทุกคนมาออกกำลังกาย ตั้งใจนะครับแล้วก็มีเป้าหมายในการที่จะลดน้ำหนักของตนเองนะครับลดเอวของตนเองนะครับแล้วก็สู่ความแข็งแรงสำหรับตัวท่าน แล้วก็ก้าวสู่นะครับนครแห่งความสุขที่ทุกคนเลือกได้ในฐานะของ Healthy City หรือเมืองแห่งสุขภาพ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะปรบมือนะคะแสดงความยินดีนะคะแล้วก็ความขอบคุณและ ใจนะคะจากเทศบาลนครอุดรธานีของเราขอบพระคุณจริงๆนะคะขันข้าวไว้เป็นที่ระลึกนะคะครูก้อยครูตั้มนะคะจากเทศบาลเอา
มาจนวันนี้ก็ยังบ่เลิกบ่ลา มาจนวันนี้ก็ยังบ่เลิกบ่ลา พักใส่คนดีขายข้าวขนมปีนี้ไปซื้อคำที่ตลาดเซโน น้องบ่ไทยน้องคงบ่แล ใจเหมือนเซโนบ่มีน้ำสิให้พ่อแม่มาสู่ขอน้องคน
อีก ย่อระวังเข่าด้วยครับเยี่ยมมาก ท่านี้นะครับกลับไปน้ำสะโพกจะกระชับนะครับทำทุก เอาให้ถูกฝั่งครับฝั่งนี้ฝั่งนี้